แอบถ่ายแอบถ่าย แอบถ่ายได้ไหม
เนี่ยเอามือออกไว้ใช้นะ เทมปุระ
วัดตากินอะไรครับ จะเอ๋ <laughs> แอบกันหมดเลยอ่ะ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋อุ้ยแอบกันหมดเลยอ่ะจ้าเอ๋ <laughs> โอ้ จ้าเอ๋แอะ แอะ เต้นโซดาป๊อปโชว์หน่อย
ครับพี่ครั้งหน้าเอาของเล่นอะไร ครั้งหน้าเอาของเล่นอะไร
โซดาป๊อปโซดาป๊อป
ใจหน้าขาว
เต้นแล้วลูกเต้นแล้วลูกเก่งมาก
โอเค
วาตะ อันนี้ วาตะเอาสติ๊กเกอร์แปะมือ
มาติดโทรศัพท์เร็ว
ก็จะมีแล้วก็จะมีตอนที่ว่าจะเล่น เปียโนแล้วเดี๋ยว
จริงเหรอแล้วไม่มีตัวไหนเปลี่ยนหรอ
เอาโปเกมอน
โปเกมอนมีไหม
เอาเลือกอ่ะเปลี่ยนกัน
มาอยู่กันขนาด
เอาวาตะเลือกเอาหนึ่งหนึ่งหนึ่งอัน
กัปตันอเมริกาไหม
แล้วก็ไปบอกสองแล้วก็ไปบอกอีกสองคน
มันไม่มีอะไรเลย
เอา นี่ก็ไม่โอเค
เอาตัวไหนไหนโชว์ด้วยโชว์ด้วย
โชว์พี่พึ่งหน่อย
อันนี้คืออะไรเอ่ย
ติดทอ
เอาเดินทอ
เอาไปติดที่ไหน
เอาบอกวายุด้วยวายุ
ไม่คุยเลย
น้องพี น้องพีไม่เอาหรอ
ระวังเกม
ไม่อันนั้นคืออะไรอันนี้
ครับผมเอาอีกทั้งจำพี่ได้ไหม
เข่าโดน
จำไม่ได้
ชอบตรงนี้แหละ จะ ทำคอนเทนต์หน่อยทำคอนเทนต์หน่อยจำได้ไหมครับ
จำได้
พี่พึ่ง
อันนี้
พี่พึ่ง
อันนี้
จริงๆเราจำไม่ได้
อันนี้ น้องพีจำได้ไหม น้องพีเอาไหมอ่ะ
เรียกชื่อพี่พึ่งหน่อยได้ไหมครับ น้องพีเรียกชื่อพี่พึ่งหน่อยได้ไหมลูกจำพี่พึ่งได้ไหม
ไม่เอาไม่ปีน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 กลับไปแล้วกลับไปกลับไป
เดี๋ยวตกนน
กลับไปกลับไปโดนแน่
แล้วนี่อันนี้คือ
เอาเดี๋ยวพี่ลอง
ถ้าไม่ได้ไม่ได้
แล้วเปิดคอนเสิร์ตแล้วลูก เต้นเล็กอยากเห็น อายา ปักเป็ดเลยลูก
ปักเป็ดปักเป็ดอัญญาปักเป็ดทำไมคะ
ขนมเราขนม เอาไปให้เขาให้หมดเลยค่ะเพราะมันจะมี